เหมือนรายจ่ายจะเยอะนะ เดี๋ยวผมขอเปิดตรงนี้ คือเขาลงมาตรงแนวรับ EMA 200 ใน Time Frame Day เลยนะ เดี๋ยวผมขอเปิดตรงนี้นิดหนึ่งเนาะ Circle น่าเก็บมาก เดี๋ยวผมไปดู Circle ให้นิดหนึ่ง ผมเมื่อกี้นี้วิเคราะห์ Circle ให้แต่ยังไม่ได้พูดเนาะ เดี๋ยวผมขอเปิดตรงนี้นิดหนึ่งนะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับนักลงทุนทุกท่านสู่ช่องไอเดียลงทุนนะคะ
SPRY
วันนี้เราจะมาเจาะลึกข้อมูลของ ARS Pharmaceuticals กันค่ะ แหล่งข้อมูลของเราวันนี้ก็มาจากเอกสารที่บริษัทเขายื่นต่อกลตสหรัฐล่าสุดเลยนะคะ คือมีทั้งฟอร์ม 8K ที่เป็นเหมือนประกาศเบื้องต้น แล้วก็ฟอร์ม 10Q ซึ่งเป็นรายงานผลประกอบการรายไตรมาสฉบับเต็ม แล้วก็มีเอกสารนำเสนอข้อมูลบริษัทณวันที่ 13 สิงหาคม 2025 ด้วยค่ะ เป้าหมายวันนี้ของเราก็คือทำความเข้าใจสถานะล่าสุดของ ARS Pharma นะคะ ผลิตภัณฑ์หลักคือ Neffy เป็นยังไงบ้าง ผลประกอบการการเงินล่าสุด แล้วก็ปัจจัยขับเคลื่อนรวมถึงความเสี่ยงสำคัญสำคัญมีอะไรบ้างค่ะ เริ่มกันเลยนะคะ กับผลประกอบการไตรมาส 2 ปี 2025 สิ้นสุดไปเมื่อ 30 มิถุนายนที่ผ่านมานี้เอง บริษัทรายงานรายได้รวมนะคะ อยู่ที่ 15.7 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ถือว่าเพิ่มขึ้นเยอะมากเลยนะคะ ถ้าเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนที่ทำได้แค่ 0.5 ล้านดอลลาร์เอง รายได้หลักๆ เลยเนี่ยมาจากยอดขายสุทธิของ Neffy ค่ะ ตัวยาพ่นจมูกตัวใหม่ของเขาอยู่ที่ 12.8 ล้านดอลลาร์ เราก็มีรายได้จากข้อตกลงความร่วมมือกับ partner อีก 2.6 ล้าน แล้วก็จากข้อตกลงการจัดหาอีกประมาณ 0.3 ล้านค่ะ
ครับ ตัวเลขรายได้นี่ดูดีมากเลยนะครับ โตแบบก้าวกระโดดเลย แต่ว่ามีจุดที่น่าสังเกตเหมือนกัน คือถึงแม้รายได้จะโตเยอะขนาดนี้ บริษัทยังคงรายงานผลขาดทุนสุทธินะครับ ในไตรมาสนี้ขาดทุนไป 44.9 ล้านดอลลาร์ หรือถ้าคิดเป็นต่อหุ้นก็คือขาดทุน 0.46 ดอลลาร์ต่อหุ้น ซึ่งถ้าเทียบกับปีก่อนที่ขาดทุน 12.5 ล้าน หรือ 0.13 ดอลลาร์ต่อหุ้นเนี่ยถือว่าขาดทุนเพิ่มขึ้นเยอะมากครับ
อืม ใช่เลยค่ะ การขาดทุนที่เพิ่มขึ้นนี่ดูเหมือนจะสะท้อนค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานที่สูงขึ้นเยอะเลยนะคะ โดยเฉพาะค่าใช้จ่ายด้านการขาย การตลาด แล้วก็บริหารหรือที่เราเรียกกันว่า SG&A นะคะ ตัวเลขนี้พุ่งไปถึง 54.3 ล้านดอลลาร์ เทียบกับปีก่อนแค่ 8.9 ล้านเองค่ะ คือมันเห็นชัดเลยว่ามาจากการลงทุนอย่างหนักเพื่อเปิดตัว Neffy ในเชิงพาณิชย์ที่สหรัฐอเมริกา การที่ทุ่มงบเยอะขนาดนี้เทียบกับรายได้ที่เพิ่งเริ่มเข้ามา แสดงว่าบริษัทเขาเดิมพันสูงมากๆเลยนะคะ กับการเปิดตัวครั้งนี้
ถูกต้องเลยครับ ค่าใช้จ่ายตรง SG&A เนี่ยมันรวมหลายอย่างเลยนะหลักๆก็คือการสร้างทีมขายเนี่ยแหละครับ ณ สิ้นไตรมาส 2 เนี่ยเขามีพนักงานขายของ ALS เองประมาณ 108 คนนะครับ แล้วก็ยังมีทีมขายแบบเสมือนหรือ Virtual Sales อีก 10 คน ยังไม่หมดนะครับ ยังมีพนักงานขายอีกประมาณ 60 คน ที่มาจากข้อตกลงส่งเสริมการขายร่วมกับบริษัท ALK Abello ด้วย แล้วก็แน่นอนต้องมีค่าใช้จ่ายด้านการตลาดอื่น ๆ อีกเช่น ค่าโฆษณาทางทีวี ทางสื่อดิจิทัลต่างๆ ซึ่งเขาก็เริ่มยิงโฆษณาไปตั้งแต่กลางเดือนพฤษภาคมแล้วพวกนี้ใช้เงินเยอะทั้งนั้นครับ
ค่ะ ถ้าพูดถึงตัว Neffy นะคะ เผื่อบางท่านอาจจะยังไม่คุ้นเคย ตัวนี้เป็นยาเอพิเนฟรีนรูปแบบพ่นจมูกค่ะ ใช้สำหรับรักษาภาวะแพ้อย่างรุนแรงหรือ Type 1 allergic reactions ซึ่งก็รวมถึงภาวะภูมิแพ้รุนแรงเฉียบพลัน หรือ anaphylaxis ที่อาจจะอันตรายถึงชีวิตได้นะคะ เขาเปิดตัวขนาด 2 มิลลิกรัมไปเมื่อเดือนกันยายนปี 2024 แล้วก็เพิ่งเปิดตัวขนาด 1 มิลลิกรัมตามมาในเดือนพฤษภาคม 2025 นี่เองค่ะ ที่น่าสนใจมาก ๆ คือ บริษัทเขาคาดการส่วนแบ่งตลาดไว้นะคะ สูงถึง 51%เลยภายในปี 2026 ซึ่งเขาอ้างอิงข้อมูลนี้มาจากผลสำรวจผู้ให้บริการด้านสุขภาพหรือ HCP นะคะก็ถือว่าตั้งเป้าไว้สูงทีเดียว ต้องรอดูนะคะว่าจะทำได้จริงไหม
ครับ เป้าหมายดูท้าทายดี แต่ในรายงาน 10Q ที่ออกมาเนี่ยเขาก็ระบุถึงความเสี่ยงหลาย ๆ ด้านเหมือนกันนะครับ ที่เราต้องจับตามองกันอย่างใกล้ชิด ประเด็นแรกเลยก็คือเรื่องการแข่งขันครับ คือในตลาดมันก็มียาเดิม ๆ ที่ใช้กันอยู่แล้ว แล้วก็อาจจะมีผลิตภัณฑ์ใหม่ ๆ เข้ามาแข่งอีกในอนาคต อีกประเด็นที่สำคัญไม่แพ้กันคือการพึ่งพาบุคคลที่ 3 ค่อนข้างเยอะครับ ทั้งในเรื่องการผลิตที่ต้องใช้ผู้ผลิตตามสัญญา หรือ CMOs Contract Manufacturing Organizations แล้วก็รวมถึงการจัดจำหน่าย การทำตลาดนอกสหรัฐอเมริกาด้วย ที่ต้องทำผ่านพันธมิตร อย่างเช่น ALK ในยุโรป Alfresa ในญี่ปุ่น Pediatrics ในจีน แล้วก็ Segres ที่ออสเตรเลียกับนิวซีแลนด์ครับ
อ๋อค่ะ นอกจากการแข่งขันกับการพึ่งพาคนอื่นแล้ว มีความเสี่ยงด้านอื่น ๆ อีกไหมคะ อย่างเช่น เรื่องเกี่ยวกับทรัพย์สินทางปัญญา หรือการดำเนินงานภายในของบริษัทเองอะไรแบบนี้ค่ะ
มีครับเรื่องทรัพย์สินทางปัญญาก็มีประเด็นอยู่เหมือนกันครับ คือมีการคัดค้านสิทธิบัตรตัวหนึ่งชื่อ EP 649 ในยุโรป แล้วก็ยังมีคดีความกับบริษัทอัปต้าด้วยนะครับ เกี่ยวกับข้อกล่าวหาว่ามีการละเมิดความลับทางการค้า อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องติดตาม ส่วนด้านการดำเนินงานภายในเองก็ท้าทายไม่น้อยนะครับ อย่างแรกคือจะรักษาทีมขายกับการตลาดขนาดใหญ่ขนาดนี้ไว้ได้ยังไงให้มีประสิทธิภาพ แล้วก็เรื่องการจัดการองค์กรที่มันเติบโตเร็วมาก จากเดิมมีพนักงานแค่ 28 คน ตอนนี้กลายเป็น 167 คนแล้วภายในเวลาไม่ถึงปีนะครับการขยายตัวเร็วขนาดนี้การบริหารจัดการก็เป็นเรื่องท้าทายมากครับ
โห โตเร็วมากจริง ๆ ค่ะ แล้วความเสี่ยงจากปัจจัยภายนอกอย่างพวกกฎระเบียบต่างๆ ล่ะคะ มีผลกระทบอะไรบ้างไหม
แน่นอนครับ อันนี้เป็นอีกเรื่องใหญ่เลย ความเสี่ยงด้านกฎระเบียบ แล้วก็เรื่องการกำหนดราคายา คือการเปลี่ยนแปลงนโยบายด้านสุขภาพ อย่างเช่น กฎหมาย ACA หรือ Affordable Care Act หรือล่าสุดก็ IRA หรือ Inflation Reduction Act ในสหรัฐเนี่ย รวมถึงนโยบายการค้าระหว่างประเทศต่างๆ พวกนี้ล้วนส่งผลกระทบต่อธุรกิจยาได้ทั้งนั้นครับ อ๋อ แล้วก็มีอีกเรื่องที่มองข้ามไม่ได้เลยในยุคนี้ ก็คือความเสี่ยงด้านความปลอดภัยทางไซเบอร์ครับ ทั้งต่อระบบ IT ของบริษัท แล้วก็ข้อมูลที่ละเอียดอ่อนต่างๆ ด้วยครับ
ค่ะ ทีนี้มาดูเรื่องสถานะการเงินปิดท้ายกันหน่อยนะคะ ณ วันที่ 30 มิถุนายน 2025 เนี่ย บริษัทเขามีเงินสด รายการเทียบเท่าเงินสด แล้วก็พวกการลงทุนระยะสั้น รวมกันอยู่ที่ 240.1 ล้านดอลลาร์ ซึ่งทางฝ่ายบริหารเขาก็เชื่อมั่นนะคะว่าเงินจำนวนนี้จะเพียงพอสำหรับการดำเนินงานต่อไป ได้อย่างน้อยอีก 12 เดือนข้างหน้าค่ะ
ครับ ถึงแม้ตัวเลขเงินสดจะดูเยอะ แล้วผู้บริหารก็เชื่อว่าพอใช้นะครับ แต่ก็ต้องไม่ลืมนะครับว่าบริษัทเนี่ยมีผลขาดทุนสะสมอยู่ถึง 202.1 ล้านดอลลาร์เข้าไปแล้ว การที่จะพลิกฟื้นกลับมาทำกำไรได้อย่างยั่งยืนเนี่ยยังคงเป็นความท้าทายที่สำคัญมากๆ คือถึงแม้เงินสดจะดูพอสำหรับ 12 เดือน แต่ถ้าดูจากอัตราการใช้เงิน หรือ burn rate ในปัจจุบันที่สูงมากจากการลงทุนหนักๆเนี่ยมันก็ยังมีความเสี่ยงอยู่ดีครับว่าเงินจะหมดเร็วกว่าคาดหรือเปล่า
ค่ะ สรุปภาพรวมได้ว่า ARS Pharmaceuticals ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อที่สำคัญมาก ๆ เลยนะคะ คือกำลังเปลี่ยนผ่านจากบริษัทที่เน้นการวิจัยและพัฒนา ไปสู่บริษัทเชิงพาณิชย์เต็มรูปแบบด้วยผลิตภัณฑ์หลักอย่าง Neffy เราเห็นสัญญาณที่ดีเรื่องศักยภาพในการสร้างรายได้ที่เพิ่มขึ้นชัดเจนเลย แต่ก็ต้องแลกมากับค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานที่สูงลิ่ว แล้วก็ผลขาดทุนที่เพิ่มมากขึ้นด้วยเช่นกันค่ะ
ครับ ประเด็นที่น่าขบคิดต่อหรือเป็นคำถามสำคัญสำหรับนักลงทุนที่ติดตามบริษัทนี้ก็คือว่า ด้วยเม็ดเงินลงทุนมหาศาลที่ทุ่มลงไปกับการขายและการตลาดเนี่ย ARS จะสามารถช่วงชิงส่วนแบ่งตลาดที่เขาตั้งเป้าหมายไว้สูงถึง 51%ให้กับ Neffy ได้จริงหรือไม่ แล้วก็จะสามารถพลิกฟื้นกลับมาทำกำไรได้อย่างยั่งยืนได้เร็วแค่ไหน ท่ามกลางแรงกดดันทั้งจากการแข่งขันที่รุนแรง ปัญหาข้อพิพาททางกฎหมายที่ยังมีอยู่ แล้วก็ความไม่แน่นอนของสภาพแวดล้อมด้านกฎระเบียบต่างๆ ที่เปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา นี่คือคำถามสำคัญที่ต้องติดตามดูกันอย่างใกล้ชิดต่อไปครับ
ค่ะ และนั่นก็คือประเด็นสำคัญที่เราสกัดและวิเคราะห์มาจากการเจาะลึกข้อมูลของ ARS Pharmaceuticals ในครั้งนี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันจนจบนะคะ หากเนื้อหาวันนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะคะ และถ้าอยากสนับสนุนช่องของเราเพิ่มเติม อย่าลืมสมัครเป็นสมาชิกช่องไอเดียลงทุนนะคะ เพื่อไม่พลาดสิทธิพิเศษและเนื้อหาดีๆก่อนใครค่ะ แล้วพบกับไอเดียการลงทุนใหม่ๆ ได้อีกครั้งในครั้งต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอเค อันนี้เป็นสลับตัว SPRY หรือว่าตัว ARS Pharmaceutical เนาะ ที่พัฒนาตัวยา Neffy ในการรักษาอาการภูมิแพ้แบบเฉียบพลันเนาะ ถ้าเกิดดูจากที่สรุปมาเนี่ย รายจ่ายเยอะนะครับ ในภาพของรายจ่ายในการทำตลาด ไม่ว่าจะเป็นในตลาดอเมริกากับตลาด ทางยุโรปกับญี่ปุ่นเนาะ แล้วก็อีกรายจ่ายอีกส่วนหนึ่งก็คือรายจ่ายที่มาจากการขยายทีมขยายไอ้จำนวนพนักงานเพิ่มขึ้นตอนนี้อยู่ที่ 160 คนแล้วเนาะดังนั้นเนี่ยผมมองว่าตอนนี้บริษัทอยู่ในช่วงเหมือนกับที่สรุปอะอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อนะคือ ยาตัวนี้ได้รับการอนุมัติมาเมื่อปี 2024 ตอนกลางปีประมาณปีเดือนมิถุนาหรือว่าเดือนสิงหาเนี่ยปีที่แล้วเนาะ แล้วมีพันธมิตรและต้องการที่จะขยายเข้าสู่ระบบประกันสุขภาพในภาพของอเมริกาเนี่ยให้ได้ ภายในไตรมาส 3 เนี่ยคือครอบคลุม 85% นะอันนี้คือเป้าหมายในคิวที่ผ่านมาที่ประกาศออกมาเนาะ แล้วการขยายตลาดออกไปสู่ต่างประเทศเนี่ยในมุมมองผมเนี่ยยังมองเป็น positive ในภาพของการขยายและการเข้าถึงตัวยาเนี่ยถ้าเกิด ผู้ป่วยต้องการใช้ยาที่เกี่ยวข้องกับการมันไม่เหมือนเมื่อก่อนเนาะยาต้องใช้การฉีดเข้ากล้ามเนื้อเนาะ ในการรักษาภูมิแพ้แบบเฉียบพลันเนี่ยฉีดเข้ากล้ามเนื้ออันนั้นคือใช้เข็มแต่เนี้ยใช้การ พ่นเข้าทางจมูกเนาะดังนั้นเนี่ยการเข้าถึงตัวยาการใช้ตัวยาเนี่ยผมคิดว่าผู้ป่วยใช้แบบนี้น่าจะปลอดภัยและ ลดความกลัวเข็มไปได้มากกว่าเนาะ มาดูที่กราฟราคาของ SPRY เนาะ ราคาลงมาเนี่ยลงมาถึงแนวรับใน EMA 200อันนี้เนี่ยถ้าเกิด ไม่รอราคาย่อ ต่อ ก็สามารถรับได้นะแต่ว่า ตัว RSI ก็ลงมาต่ำสุดแล้วในภาพของ Time Frame Day เนาะดังนั้นเนี่ยผมมองว่าตรงเนี้ยก็สักหนึ่งไม้นะครับแล้วก็อีกไม้ถัดไปเนี่ยถ้าเกิดย่อลงมาก็คือ 13.38 เนาะ ถ้าเป็นแบบนี้ ราคาลงมาตรงนี้เนาะตรงนี้ก็ พอลงมาปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของการเด้งกลับขึ้นไปเนาะขึ้นอยู่กับว่าในไตรมาสถัดๆไป ผลประกอบการจะออกมาเป็นอย่างไรเนาะ นั่นเนี่ยในมุมมองผมเนี่ยผมก็ยังถืออยู่เนาะ ดังนั้นเนี่ยราคาปัจจุบันได้สักหนึ่งไม้เนาะในการเก็บสะสมเนาะ โอเค